ฉันเชื่อว่าชีวิตอยู่ได้ด้วยความฝัน แม้สำหรับใครบางคนที่เหลือเวลาในชีวิตอยู่ไม่มากนัก เช่นเด็กคนหนึ่งกับความฝันเล็กๆของเขา
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย
การได้ช่วยให้ความฝันสุดท้ายในชีวิตของเด็กคนหนึ่งเป็นจริง ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่เป็นช่วงเวลาที่มีความหมายสำหรับเขา
เป็นมิตรแท้ที่
ก็คงเหมือนกับใครๆอีกมากมาย ที่ทำสิ่งเล็กๆ แต่มีความหมายมากต่อผู้อื่น สิ่งเล็กๆดีๆ ที่เราทุกคนทำเป็นของขวัญให้พ่อได้
ถึงแม้ว่าครูจะเป็นคนตาบอด แต่ครูก็ได้รับโอกาสดีๆ และครูก็เชื่อว่าเด็กตาบอดทุกคนเนี่ยน่าที่จะได้รับสิทธิโอกาสที่เท่าเทียมกันกับครู หัวใจหลักของความเป็นครูก็คือจะต้องเข้าใจในโลกของคนตาบอด ความรักและความเข้าใจที่เราให้กับเด็ก เปรียบเสมือนแสงสว่างที่เราให้กับชีวิตของเขาอะค่ะ
ตั้งแต่วันที่พ่อเสียชีวิตนะฮะแล้วใครก็ไม่รู้หยิบยื่นโอกาสมาช่วยเหลือผมทำให้ผมตั้งปณิธานไว้เลยครับว่าผมจะต้องออกไปช่วยเหลือผู้คนแล้วล่ะ ขอให้เป็นผู้ให้บ้าง แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วครับยิ่งออกไปช่วยเหลือเขามากเท่าไหร่ผมว่าผมยิ่งได้ความสุขมากกว่าเขาเป็นร้อยๆเท่าเลยแหละครับผม
สุนัขชื่อยิ้มเสริมสุขครับ เอารอยยิ้มจากคนเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อสุนัขครับ สิ่งเล็กๆเนี้ย กับสุนัขตัวนี้ทำให้คนมีความสุขได้ ได้เสียงหัวเราะ ได้รอยยิ้ม สำหรับผมทำให้คนอื่นมีความสุข ผมก็มีความสุข นั่นคือจุดหมายในสิ่งที่ผมทำครับ